ทั้งหมด ด้วยกัน3หลังครับ หลัง1หลัง2หลัง3ด้านในครับ พื้นนี้ก็ชื้นครับ สภาพด้านล่างพื้นแฉะ น่าจะไม่ได้อยู่มานานหลายปี ด้านล่างว่าน่าจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับ สภาพเรือนชานของบ้านครับ ใส่ ประตูล็อกปิดตายไว้ครับ ใส่กุญแจปิดตายไว้ครับผม สภาพพื้น ผุครับ นี่ก็ขนาดเนื้อไม้ยังผุ ได้ขนาดนี้ครับผม เขียนไว้โอ้โหผมขนลุกครับ ขอร้องอย่าก่อกวนเพื่อนบ้าน เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับบ้านหลังนี้ ขนลุกอีกแล้วครับ เขามาเขียนไว้ ขอร้องอย่า กวนเพื่อนบ้าน แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ในนี้ครับ น่าจะเป็นห้องน้ำเก่าครับ ห้องน้ำอันนี้คือ เคยเป็นแท้งน้ำที่สำหรับใช้ ต้นไม้ตัวนี้ก็ ครึ้มแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ กลางหุบเขาแล้วก็จะมีทุ่งนานะครับ วันนี้ผมได้เดินทางออกมาจากป่าอุ้มผางนะครับ จังหวัดตากนะครับได้ เดินทางผ่านแวะมาตรงนี้ ได้เห็นบ้านร้างบริเวณตรงนี้ครับ มีลักษณะแปลกๆคือ เป็นบ้านไม้เก่าๆปลูกอยู่กลางทุ่งนากลางหุบเขาแล้วก็ มีด้วยกันหลายหลังครับหลังเล็กหลังใหญ่ไปดูบรรยากาศ รอบๆด้วยกันครับ สภาพบรรยากาศ โดยรอบ บ้านครับก็ จะเป็นหุบเขาเป็นทุ่งนา นี่ครับบ้านหลังนี้ครับที่ผมผ่านมาแล้ว เห็น มีทั้งหมด ด้วยกัน3หลังครับ หลัง1หลัง2หลัง3ด้านในครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็เจ้าของสถานที่นะครับไม่ได้มาลบหลู่แล้วก็ ไม่ได้มาทำข้าวของเสียหายครับเพียงแต่ว่า ผ่านมาได้เห็น สภาพบ้านเก่า เหมือนกับโบราณสถานบางอย่างก็ว่าได้ครับผม น่าจะปลูกมาไม่ต่ำกว่า50 ปีครับบ้านหลังนี้ครับ น่าจะเป็นของบ้าน ชาวกะเหรี่ยงครับ เราจะไม่ได้ทำ ข้าวของของเขาเสียหายนะครับผม พื้นนี้ก็ชื้นครับ สภาพด้านล่างพื้นแฉะ น่าจะไม่ได้อยู่มานานหลายปี อันนี้ก็จะเป็น แอกควายใช่ไหมครับ ด้านล่างว่าน่าจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับ สภาพเรือนชานของบ้านครับ ใส่ประตูล็อกปิดตายไว้ครับ ใส่กุญแจปิดตายไว้ครับผม สภาพพื้น ผุครับ นี่ก็ขนาดเนื้อไม้ยังผุ ได้ขนาดนี้ครับผม เสาตัวนี้น่าจะเป็น ต้นทั้งต้นนะครับมาทำเสาบ้านครับ สภาพบริเวณ รอบบ้านก็ รกครับ เขียนไว้โอ้โหผมขนลุกครับ ขอร้องอย่าก่อกวนเพื่อนบ้าน เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับบ้านหลังนี้ ขนลุกอีกแล้วครับ เขามาเขียนไว้ ขอร้องอย่า กวนเพื่อนบ้าน แสดงว่าต้องมีอะไรอยู่ในนี้ครับ หรือไม่ก็เกิดเหตุการณ์ เขาถึงเขียนคำพูดแปลกๆไว้ ออกมา ไม่อยากเข้าไปใกล้เท่าไหร่ครับ คิดดูแล้วกันครับผม คำพูดที่ทำให้ผมรู้สึก หวิวๆแล้วครับแล้วก็ ผมเพิ่งผ่านมาทางนี้เป็นครั้งแรก อันสุดท้ายขอร้องอย่าก่อกวนเพื่อนมนุษย์ ด้วยกัน คืออะไรครับ เสาสองต้นนี้ใหญ่มากครับผม ขนาดเสาชานบ้านนะครับ ปล่อยให้ผุ สภาพตัวนี้ก็ น่าจะเป็นห้องน้ำเก่าครับ ห้องน้ำอันนี้คือ เคยเป็นแท้งน้ำที่จะสำหรับใช้ ต้นไม้ตัวนี้ก็ ครึ้มแล้วครับ นี่สภาพ อุ้ย นี่คือ บันได สลับขึ้น เหยียบขึ้นไม่ได้แล้วครับตัวนี้ เถาวัลย์ขึ้นไป บ้านหลังนี้คือ จับส่วนไหนก็คือผุหมดครับ ต้นไม้แล้วก็ปล่อยให้ครึ้มเลยครับมาลึ้ม นอนกลางคืนไม่แน่ อาจจะมีอะไรห้อยโหนตรงนี้หรือบ้านหลังนี้อาจจะมีประวัติก็ได้ครับเขาถึงได้เขียนแบบนี้ไว้ครับ มาดูห้องน้ำ ขนาดห้องน้ำยัง ใช้เสาขนาดคนโอบครับโอ้โห นั่นคือโถส้วมเก่าประตูก็ผุ ตามกาลเวลา ด้านล่างนี่น่าจะเป็นไว้สำหรับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ผมก็จะรีบถ่ายเพื่อที่จะ ได้เดินทางกลับครับผม ใช้เวลาเดินทางมานี่ก็ประมาณ เกือบ10 ชั่วโมงครับ ตอนกลางคืนไม่ต้องพูดถึงนะครับผมถ้ามาที่นี่ ผมว่า ไม่น่าจะอยู่ได้ครับข้างล่างก็มีความชื้น อันนี้มีหีบด้วยครับ หีบเหล็ก หีบเหล็กเก่าครับ เสาแต่ละต้น ไม่ทราบสาเหตุนะครับเพราะผมก็ผ่านเองมาเจอโดยบังเอิญครับผม บางครั้ง ผู้คนจะสอบถามว่า อยากได้ ประวัติบ้านครับ ส่วนอีกหลัง ก็คือตรงนี้ครับ จะว่า กระท่อมห้างนาเถียงนาก็ได้ ส่วนอีกหลังก็คือ หลังนู้นครับ อันนั้นคือหลังที่3ครับ เหมือนกับมี แผ่นฝาข้างเดียว เหมือนไม่มีคนมาอยู่ครับผมเพราะว่าปล่อย สภาพมันรกครับ ไปดูหลังนี้กันครับผม เดินไปดูหลังนี้กันครับเดี๋ยวเราก็จะได้ เดินทางกลับครับ เดี๋ยวจะมืดค่ำถึงบ้านครับ นี่ก็อีกหลัง ที่ ไม่มีคนมาอยู่นะครับ ให้หวยอีกแล้วครับนี่ สภาพด้านล่าง แถวนี้คงน่าจะมีไม้เยอะครับเพราะว่า ไม้เสาแต่ละต้นนี่ ทำจากไม้ทำจากต้นเสา ต้นไม้ทั้งต้นนะครับ อีกหลังหนึ่งไม่น่าจะเดินเข้าไปได้นะครับผม ถ้าเดินไปก็ต้องโอ้มีอีกสองหลังด้านในครับ ผุเช่นกัน ซูม ผ่านจากข้างนอกแล้วกันนะครับ ซูมกล้องเข้าไปครับ อยู่ใน กลางทุ่งนาแล้วก็ สภาพบ้าน ด้านข้างทะลุแล้วก็มี ข้างเดียวครับ ด้านในมีสองหลัง ปล่อยให้ร้างหมดแล้วครับผม เสียดายเลยครับผม บรรยากาศดีๆ กลางทุ่งนากลางภูเขาครับ ถ่ายบริเวณรอบให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ที่เป็นกำลังใจด้วยกัน เสมอมาครับผม ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจครับผม